Ford Everest สองจุดศูนย์ Sport รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ สามหมื่น เป็นไปได้ยังไง รถเลขไมล์น้อย บางคนกลัว บางคนกังวลว่าผมกลับไปกอไมล์มาหรือเปล่าพี่ ผมจะทำไปเพื่ออะไร ผมถามพี่หน่อยนี่พี่ไปตรวจเช็คได้แล้วสมัยเนี้ยนะ พี่เข้าศูนย์เนี่ยเช็คได้แล้ว ผมไม่เอารถคันนั้นมาขายพี่เหมือนที่บอกขายรถไม่ขายฝันนะครับผมนะ ผมไม่เอารถชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไมล์หรือกอไมล์ผมไม่เอามาขายพี่ แต่วันนี้นะ ผมจะมารีวิวรถคันนี้ Ford Everest เครื่อง สองพัน นะครับผมนะ เป็นเลขไมล์แค่ สามหมื่น เลขไมล์น้อยนะเลข
น้อยมาก
น้อยมาก หารถมาขายให้พี่เนี่ยถามว่าเลขไมล์น้อยเนี่ยหายากไหมหายากมากนะ แต่ของผมเป็นบริษัทใหญ่ครับผมนะ ทีมงานร้อยกว่าคน เลยหารถมาให้พี่ได้นะ ผมมีสแกนเลยทุกๆห้าทีเลยจะรู้ แต่ก่อนอื่นพี่มาดูคันนี้ นี่เห็นไหมไฟสีขาวตรงนี้ที่ติดอยู่นี้เขาเรียกว่า Daytime Running Light หรือชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่าไฟติดตอนกลางเวนนั่นเองครับผมนะ ไฟหน้าไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ผสมกับไฮโดรเจนครับผม นี่เป็นไงเขาสวยก็สุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจนะ นี่กระจังหน้าแบบนี้ โลโก้เป็นโครเมียมชัดเจนแบบนี้ครับผมนะ แต่รถทุกคันนะที่ผมมาขายเนี่ยผมจะเปลี่ยนทะเบียนหมดนะ จะมาจากที่ไหนก็ตามแต่นะ ผมจะเปลี่ยนทะเบียนเป็นทะเบียนขอนแก่นก่อน ถ้าลูกค้าอยากได้ทะเบียนใหม่เหมือนที่บอกพี่เดี๋ยวคุยกันได้นะ
เช็คหน้าเล่มได้
เช็คหน้าเล่มได้จะมงประเบียนประมูลมีรถผมถูกต้องพี่ตามกฎหมายนะ มีผมรถของผมนะ มีสคบให้ทุกคันก็
แรงเอ้ย
นี่ คันนี้นะ
ไม่ต้องใช้แรงด้วย
ไม่ต้องใช้แรงพี่แค่งัดออกเขามีโช้คมาให้ผมติดตั้งโช้คมาให้เรียบร้อยแล้วผมนะ แบตเตอรี่เดิมๆจากโรงงานยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ถ้าลูกค้าอยากได้นะ หรือว่าซื้อรถกับผมคันนี้นะผมผมเปลี่ยนแบตให้ใหม่ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องไม่ต้องห่วงผมเอาเข้าศูนย์ครับผม ผมไม่ได้เปลี่ยนเองเข้าศูนย์อย่างเดียวเพราะรถคันนี้มี warranty
ศูนย์
อ่าเป็นไง
ได้น้ำมันเติมให้ไหม
น้ำมันเติมให้นะ แต่ไม่เต็มถังหรอกเกือบล้นน่ะ ตรงนี้บางคนบอกงงว่าคืออะไรครับผมนะ อันนี้คือกรองอากาศนั่นเองแล้วรถคันนี้นะพี่ดูฝากระโปรงรถครับผม ไม่มีรอยไขรอยขันนะ เวลาดูน็อตให้ดูทั้งสองฝั่งนั่นเองนะจ๊ะ นี่เป็นไงพี่โคตรสวยโคตรสุดเลย นี่เม็ดมงเม็ดอาร์ครหัสบาร์คงบาร์โค้ดของนี่มีหมดครบครบครบจบในคันเดียวแล้วดูคานพี่คานนะไม่เป็นสนิมรถคันนี้ไม่มีจมน้ำจมน้ำแน่นอนครับผมนะ เป็นไงเครื่องไม่ใหม่กิฟแต่เดี๋ยวไปดู option ข้างในดีกว่าคันนี้นะพี่เป็นระบบ push start แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าประตูหลังก็เปิดแบบไฟฟ้าไม่ต้องไปยกกันมันวุ่นวายน้องแบมขึ้นรถ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวก่อนอื่นอย่าลืมบอกนี่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะ ไปเชิญครับผม
อุ้ย ระบบเปิดประตูอัตโนมัติด้วย
อ่าระบบเปิดตัวอนุมัติอันนี้ถ้ามีแฟนแฟนเปิดให้นะโอเค สังเกตไปที่พวงมาลัยพี่นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เสียงแตรดังแบบนี้ อ่าเป็นไงครับผมและคิ้วพี่ดูสิยังไม่ได้แกะถุงมีบาร์คงบาร์โค้ดมาให้แล้วโคตรสวยโคตรสุดเลย ไปโอ้โหแล้วก็เนี่ยเนี่ยน้องแพมมองไม่เห็นแน่เลยนะเดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้คือกิ่งความใหม่
อันนี้กินความใหม่ครับผมนะคันนี้พับอันนี้ได้เห็นไหมพวงมาลัยปรับขึ้นลงนะแต่ดึงขึ้นดึงลงไม่ได้แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยเขามีเห็นไหมปุ่มเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างข้างๆดีกว่า
ทำไมปุ่มปุ่มมันเยอะจัง
ปุ่มเยอะมากคันนี้ได้รีวิวนะประมาณครึ่งชั่วโมงน้องแพมถือกล้องไหวไหมครับ อ่ะโอเคครับผมนะ เปิดไฟก่อน นี่โหดูตรงนี้เป็นไง อันนี้คือบางคนบอกงงคืออะไรไอ้นี่ไงเวลาเราพูดเวลาอะไรเงี้ยไมค์จะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เป็นระบบ push start ด้วยการกดปุ่มตรงนี้นะครับผม มีระบบกันลงกันลื่นถามว่า เฮ้ยบาสแล้วกล้องถอยมีไหมนี่ไง เห็นไหมล่ะ แล้วดูข้างหลังนี่กล้องใหญ่มากนะ คิดว่าดูแบบทีวี
ชัดมากเนาะ
แล้วดูรถผมนี่เต็มหมดเลยนะ เหมือนที่บอกถ้าจะให้ผมรีวิวคันไหนนะ บอกเข้ามาได้เลย มีทุกคันทุกยี่ห้อยกเว้นรถไฟฟ้าที่ ยังไม่ได้เอามาขายนะ เพราะไฟแนนซ์ยังไม่รับจัดนะเขายังมีความกังวลอยู่ อ่ะ มาดูต่อคันนี้เชื่อมต่ออะไรได้บ้างบลูทูธ ต่ออะไรได้บ้างน้องแพม
Apple CarPlay
อ่ะต่ออะไรได้บ้างนะ
Apple CarPlay
แล้วก็
อะไรอ่ะ
ต่อใจเราได้ไหม
โอ้ยไม่ได้
อันนี้ไม่ได้นะ โอเค นะครับผมนะที่ใส่คงใส่ของแล้วที่ชาร์จแบตนะมีมาให้เรียบร้อยเหมือนตัวนี้ครับผมนะ สามารถเสียบชาร์จแบตไอ้ที่สูบบุหรี่ได้ที่จุดบุหรี่อะสมัยก่อนมันจะมีขายนะครับผมแล้วก็นี่แท่นชาร์จยู เอส บี ยู เอส บี มีมาให้เรียบร้อยครับผมนะพวงมาลัยพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถบังคับ control ด้วยการกดปุ่มนี้นะ แล้วก็ถ้าต่อบลูทูธเนี่ยเราสามารถสั่งสั่งการด้วยเสียงได้นะครับผมด้วยการกดปุ่มตรงนี้แช่ไว้แช่แว็บแช่แว็บแช่แว็บนี่นั่นเองนะ
แม่ไว้
อ่า ประมาณนี้ครับผม และที่สำคัญพี่มาดูตรงนี้ นี่รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ สามหมื่น นะครับผม Ford Everest สองจุดศูนย์ Sport นะพี่นะ Sport นั่นเอง โอ้โห เป็นไง เบาะนั่งนิ่มสบายไหมน้องแพม
สบายมาก
นี่แล้วก็เป็น เป็นเบาะหนังนะ มีรูระบายอากาศเล็กๆตรงนี้ เห็นไหมมีรูระบายอากาศเล็กไม่ร้อนแน่นอนนะครับผม นอกจากลูกค้าเอารถไปตากแดด อืม ตากแดดแล้วร้อนแน่ แต่ แอร์เย็นมาก คันนี้บอกเลยแอร์เป็นระบบ manual นะด้วยการปรับมือแบบนี้ แล้วก็นี่
ลดราคาไปร้านแบบนี้
ครับผม
ดาวแพงไหมพี่วัด
ดาวไม่แพงเครดิตดีฟรีดาวพี่ใช้แบงค์สิบมานะรับส่วนลดไปอีกหนึ่งแสนบาท สมมติว่ารถคันนี้หนึ่งล้านใช่ไหมเอาแบงค์สิบมาเหลือเก้าแสน
โอ้โห
ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ดแค่นั้นเอง
มาก
ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยพี่บาสน้องบาสลูกบาสเอ้ยแม่อยากได้ค่างวดที่มันถูกกว่านี้อยากผ่อนสักหมื่นหนึ่งดาวอะไรดาวสองแสน
อ่า
แค่นั้นพอจบปิ๊งเบาะพับได้ด้านหลังแบบแอร์เย็นชุ่มฉ่ำนี่แล้วดูไฟเขาครับผมนะไฟด้านหลังแบบแบบนี้เลยนะแบบไฮเทคมากเลิศหรูอลังการนะประมาณนี้
แอร์ด้านหลังก็เย็นนะ
แอร์ด้านหลังก็เย็นเกือบหนาว
แอร์รอบคัน
อ่าแล้วไปดูครับผมนี่ ก็นี่แล้วก็มีลำโพงตรงนี้ไม้นะเป็นแจ็คครับผม นี่ไปเบรกจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวมาดูนะ นี่เป็นไงโคตรสวยพี่แล้วมาดูข้างมาดูท้ายอันนี้โช้คปรับโช้คปรับไฟฟ้านะลูกค้าไม่ต้องเปิดปิดเองไม่ต้องไปดึงนะแค่กดปุ่มเอา ถ้าลูกค้าเปิดปิดเองมือจะดำแบบนี้ เห็นไหมนี่ด้วยการกดปุ่มตรงนี้นี่แต่ก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนพี่เบาะพับได้นะเป็นรถเจ็ดที่นั่งเบาะพับได้อ่ะมีอะไรมาให้นะเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรบางคนแบบงงนะครับผมเนี่ยเอาไว้ล็อก ล็อกกับแนวเวลาเรานั่งเนาะจะมี belt แล้วก็ตรงนี้ครับผมนะไม่มันมีที่จับมาให้แต่ไม่ต้องดึงครับผมเพราะคันนี้นะเป็นระบบไฟฟ้าห้องไฮดรอลิกกดปุ่มนี้เอาปิ้งเห็นไหมประตูปิดเองแบบนี้นะครับผมสนใจไหมลูกค้าอยากได้ไหมครับแม่ถาชอบนะ
อ่า โคตร้เท่อะ
โทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า แปด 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 หรือ add บ้านเขียวก็มาที่ได้ at ห้าห้าห้า บี นะครับผมนะ อย่าลืมนะ at ห้าห้าห้า บี ห้าสามตัว บี หนึ่งตัว at หนึ่งตัว ห้าสามตัว บี หนึ่งตัว แล้วทักเข้ามาหาน้องแพมบอกว่าขอคุยกับน้องแพมคนสวย น้องแพมหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม นี่สวยใสเลยนะ โอเคนะ